โอเคท่านผู้ชมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่กับกวนต้องโดนไม่ใช่ท่านผู้ชมอยู่กับมะขามเปียก Channel นะท่านผู้ชม โอเค โอ้ยเฮ้ย เกมมันบั๊ก หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว ค่าตั้งค่าเกมแป๊ก ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ทำไม ตัวอักษรมันหายบางช่องมันไม่มีอะไรให้ดูวะ มาเอาไหม อ่ะเปิดเกมมาสวยๆโอเค เต็มสักทีซื้อเลยแล้วกัน จบจบทีเดียว เอาให้มันรู้ดำรู้แดงอ่ะ เมื่อกี้มันบั๊กไม่รู้มันเป็นไรมันไม่เต็มหน้าแอดก็เลยต้อง reboot ใหม่นะ มา ดูดิว่าจะไปได้สักกี่เลเวลอันนี้ free spin มันก็คือถ้ามันยังยิงได้มันจะเอาตัวในรอบหมุนมันอ่ะก็คือในไอ้วงกลมอ่ะหลัง Enderman ของมันอ่ะดูดิมันก็จะยิงนะมันจะยิงยาวๆเลย ถ้าเราได้เต็มหมุนปุ๊บมันก็จะคูณ4ให้เรามันก็ยิ่งจะจ่ายแพงให้นะ เกม Enderman เองเคยเล่นหรือเปล่าอยู่ในค่าย Marvel MCU ใช่ป่ะวะไม่น่าใช่มันไม่ใช่เบอร์นั้น <laughs> มันเชื่อเลยไม่รู้อะแต่มันทำเหมือน Marvel อะเอง เข้าใจไหม มันทำเหมือน Marvel โอ้ยฟรีเกมหมดละ มาซ้ำเลยอีกรอบ เกมนี้ต้องซื้อเท่านั้นน่ะ มันจะยิง5รอบนะถ้าเต็มมันก็จะขึ้นเลเวลต่อไปแล้วมันก็จะ จ่ายสวยอุ้ยดอกนี้กินวายเต็มๆเลยอ่ะ ดูดิว่าจะไปเต็มคาราเบลเก็บเวลเก็บข้าวเก็บของออกไปจากข้าได้หรือเปล่ายิงไปให้สุด อยากให้มันยิงแล้วมันแบบว่าหายไปทั้งหน้า อีกสักหน่อยเพื่อนจะเต็มอยู่แล้ว น่าจะได้อยู่นะหรือเปล่า ลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายไหลไหมล่ะ โอ้โหได้แค่นี้ ลูกสุดท้ายเพื่อน มาค่าซ้ำเลย เกือบเต็มอยู่แล้วอ่ะเองใจร้ายกับข้ามากเลยอ่ะเองรู้ไหม ยิงปืนนัดแรกมา จักรวาล อะไรนะเขาเรียกถ้าในไทม์ไลน์ของอเวนเจอร์นี่มันเป็นอะไรอายมณีเหรอ แต่ธานอสมันจะใช้ที่มือเนาะอันนี้มันจะยิงแทน <laughs> ทำไมมันเป็นรูปธานอสวะใส่ถุงมือแล้วก็ดีดดีดดีดป้งป้งป้งอ่ะ อุ้ยมีสิทธิ์เต็ม มีสิทธิ์เต็ม มีสิทธิ์เต็มตลอดเมื่อกี้ก็แบบนี้แหละ ปังยิงลูกนี้ โอเควายขนาดนี้คงเต็มแล้วแหละ นั่นแหละ อย่างน้อยก็ไปคูณ4ได้อะ เองกลับมาอีกรอบ 5รอบหมุนยิงไป ที่จริงมันต้อง6ไม่ใช่หรอ ตรงกลางอีกหนึ่งอะที่ข้อมือของธานอสอะ จะเอาไปเทียบอะไร อันนั้นมาเวล อันนี้ไม่ใช่ <laughs> มันยิงไม่ดูตามมาตาเรือ จะไปถึงเวลเท่าไหร่ เวล6ไปได้หรือเปล่า อุ้ย ดอกนี้ 7,000 อุ้ย เต็มแม็กไปดี อุ้ย คูณ6ต้องมา คูณ อุ้ย วายขนาดนี้ เต็มแล้วมั้ง เออ ไปคูณ6ได้ด้วย หวานเจี๊ยบ เลเวล3 อัพไป ยิงไปอีก5รอบ มา เปลี่ยนลาย แล้วก็ยิง เอาหน่อยเพื่อน แต่กำไรมานะ ว่าไม่ได้ อย่างน้อยมันได้เต็มอ่ะ ปึ้งยิงไป ขอคูณ8เพื่อน ข้าว่าไม่น่าได้ <laughs> เหลือแค่2รอบแล้วมันยิงหมด มันยังไม่เต็มเลย มันต้องแบบว่าวายมาเต็มๆนะ มันถึงจะได้จริง นี่ไง นั่นไง ลูกสุดท้าย ถ้าไม่ไหล จบละ วายมีแค่เนี้ย จะให้ไหลไปได้ถึงไหน แต่โอเค super total win เลย super mega 25K จบไปดิเอง ว่าไง เล่นกับข้า